ไอ้ดูไอ้เปียกมันสบายปืนว่ะเฮ้ย
ไอ้เกวียนโดยสารนี่มันวุ่นวายเว้ย
ขออัญเชิญ
เอาหมอนมาทำอะไร
เอาหมอนมายืนข้างหมี เอาหูหมีไปแย่หูหมอน
เฮ้ยพี่ชายข้าข้าอยากฟังเพลงเผาอะ
แมว
ตาขีดผิวขาวหรือเปล่า
ปลื้มใจจังมาเจอแมวห่างอาจะจริงจ้า
คาร์เตอร์
เดี๋ยวลูกคาร์เตอร์
ไปไหนล่ะทิ้งคาร์เตอร์ไว้
เดี๋ยวผมไปก็ได้แบบนี้
ฝากด้วยนะคะ
ได้เลยลูกชิ้นปลา
ฉันจะเอาเนื้อมาแบ่ง
อย่าไปทำอะไรเขานะสงสาร
ฉันไม่ทำอะไรอยู่แล้วคาเธอร์เด็กน้อยคนที่ฉันรักจะตายใช่ไหม
ไอ้ดูไอ้เปียกมันสบายปืนว่ะเฮ้ย
โอ้ปืนของเล่น
ฉีดน้
อ๋อปืนฉีดน้
ำเขาไปอ่านนิยายมาที่เกี่ยวกับนักเลงอ่ะเขาก็เลยถือไอ้เนี่ยตี
จริงอยากได้สปาร์ต้า
อันนี้เป็นอะไรนักเลงหัวโปก
นักเลงหัวโปก
นั่นเลย
เข้าไปใน
เข้าไปในเกวียนได้เลยนั่งสบายสบาย
ไอ้ที่แครอท
ไอ้เกวียนโดยสารนี่มันวุ่นวายเว้ย
เอ๊
มาปูแครอท
มีพิธีกรรมนิดหน่อยนะคุณโรแมนเรามีพิธีกรรมที่ต้องทำกันบริสุทธิ์คนนั้นเรายังหาตัวไม่พบใช่ไหม
เขาเขาชื่ออะไรข้าจะ
นางชอบคนรุม
ช่วยหา ข้าจะจับตัวมาให้เขาชื่ออะไรน่ะ
เอ๊
เจ้าหญิงบริสุทธิ์คนนั้นน่ะ
ก็ชื่อลินดา
ลินดา
หรือเปล่า
โอ้ตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่นี่มันก็หายพึบไปนู่น
โอ้พี่ข้าดาวมันไม่อยู่
ลินดาไม่อยู่ตอนนี้
เล็งไอ้สองผัวเมียคนนั้นน่ะจะเดินเอาปืนไปจี้มัน
เฮ้ยรอแมนอยู่เยอะ
แล้วภรรยาเขาล่ะ
คนเราขนกันมาตั้ง
ไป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 
กระจายกัน
เอามาหลบ
ไปเจอกันที่บุพาน้ำตาฉันจะมุ่งหน้าไปก่อน
ปีนปีน
ยินดีต้อนรับสู่บุพาน้ำตา สุสานแห่งบรรพชนของเรา WENDIGO แกสองคนเขินวิ่งหนีหรือเดินสนไปสนมาฉันจะเอาขวานสะบั้นขาแกทิ้งซะ
อืมอืม
ถูกปิดตายนะอย่าจูงมือไปนั่น
จะเห็นกองไฟหรือเปล่า โอเคหันหันหน้าไปให้หลังกองไฟ
โอเค
เอาละไหนใครยังไม่ได้ร่วมพิธีตามฉันมานี่เอาล้อมวงเลยคนเข้าพิธีแล้ว ยังไม่นี่มายืนตรงนี้ยืนตรงชั้นน่ะนี่ตรงชั้นอ่านั่นแหละหน้ากระดานโอเค นั่นแหละเอาล้อมวงมัน ท่านเพ
ได้เลย
บรรยายอะไรก่อนไหม
ได้ วันนี้ เป็นวันที่สำคัญสำหรับน้องคนเล็กของเรา ชายที่จะขึ้นมาเป็นยอดนักรบของเผ่าเรา ชายที่มีชื่อว่าโนอาซาไก บัดนี้ ท่านเทพได้เข้านิมิตข้า บอกว่า ให้คัดเลือกโนอา ในการรับพิธีธนูในวันนี้ และวันนี้ โนอาจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า เจ้าสามารถทำตามประสงค์ของพระเจ้าได้ขออัญเชิญ ทวยเทพของพวกข้ามา
อ้อนวอนต่อทวยเทพของพวกข้า แห่งชนเผ่า WENDIGO
บัดนี้ โนอาพร้อมที่จะได้รับการพิสูจน์จากพวกท่านแล้ว
เล ชามูเอโลไฮ โทกาเชลา
ขอเราทวยเทพและบรรพบุรุษของพวกข้า
อีโอ ทีเอ วากีเอโลไฮ
จงมาสถิตณที่แห่งนี้
โทกาเช ลา ฮาเฮ โตอาโย
ชายที่ชื่อโนอา พร้อมจะพิสูจน์ให้พวกท่านได้เห็น ว่าเขาจะเป็นยอดนักรบ
ชาโน ปากิเล อีเอ กีไอโอเอ Hey mi taku ye ho wanik tacha.
โนอา
Le chamuelo haye tungashela.
โนอาถ้าเจ้ายินเสียงข้าตอบรับข้า
ข้าได้ยินท่าน
Io die wakielo haye.
พวกท่านคงได้ยินเหมือนข้าแล้วท่านเทพและบรรพบุรุษ โปรดโอบอุ้มโนอา ชนเผ่าของพวกเราด้วย โอบอุ้มไว้ในอ้อมอกของพวกท่าน เหมือนที่พวกท่านโอบอุ้มพวกข้าไว้ เราชนเผ่า WENDIGO จะเป็นหนึ่งเดียว
Hey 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 hey.
โอ้ท่านเทพ การ บททดสอบของท่านเทพ บททดสอบแห่งการเข้ารับ การเป็นส่วนหนึ่งของ WENDIGO ทั้งเหล่าทวยเทพ เทพแห่งขุนเขา เทพแห่งป่าไม้ เทพแห่งสายลม เทพแห่งพื้นดิน และบรรพบุรุษที่ล่วงลับ ถ้ารู้พวกท่าน ยังอยู่ณที่แห่งนี้ โปรดฟังคำอ้อนวอนของพวกข้า โปรดมารับ การพิจารณาในครั้งนี้ด้วย ข้าขออ้อนวอน โอ้โอ้แล้วมันแล้วก็จะมาแล้วก็แล้วก็จะมาแล้ว โอ้แล้วมันเลยก็จะมาแล้ว โอ้แล้วมันจะ
เจเจ
เอาละโนอา เจ้าเตรียมตัว รับชนู ใครจะมอบ
ฉันจะเป็นคนมอบให้โนอาเอง
ต้องเอาคนขาวไป ชำระล้างก่อนไหม
ยัง เอาชนูให้เขา โนอาหยิบมันขึ้นมา
เดี๋ยวก่อน ฉันยังไม่ให้รอก่อน รับไว้ซะ
หยิบมันขึ้นมา และลุกขึ้น มีอะไรจะบอกท่านเพไหมไอ้มีท่านเพมีอะไรจะบอกโนอาหรือเปล่า
โนอา ฟังข้าให้ดี พิธีนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ เราพี่น้องทุกคนมาร่วมงานพิธีของเจ้าในวันนี้ พวกข้าให้เกียรติเจ้า และเช่นกันเจ้าต้องให้เกียรติพวกข้าด้วย บททดสอบมีแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้นจะเป็นบทพิสูจน์ว่าเจ้า สมควรที่จะอยู่ หรือจะไป ข้า
มีข้า ได้จะคุยอีกหรือเปล่า
ข้าขออวยพรให้เจ้าโชคดีโนอา เล็ดมีอะไรจะพูดหรือเปล่า เชิญ
เอาล่ะโนอาแกจะได้เติบใหญ่เป็นยอดขุนศึกจงตั้งใจให้ดียึดมั่นในตัวเองง้างธนูให้สุดแรงแล้วปักเข้าที่หัวหัวใจมันฤดูการล่าจะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของแกที่ต้องล่าให้สองคนขาวเนี่ย
แกจะเลือกให้ใครไป ช่วยแก
อีก ไออาร์ก็ได้นะ
เอาละ สองคนนี้ลุกขึ้น ฉันจะให้เวลาแกวิ่งไปถึงตรงโขดหินนั้นแกเห็นหรือเปล่า
คุณจะทำอะไรของคุณ
ฉันถามว่าแกเห็นหรือเปล่าถ้าแกวิ่งถึงตรงนั้นแล้วฉันจะให้สี่คนเนี่ยออกไปล่าแกกลับมาถ้าแกรอดไปได้แกก็จะรอดแกพร้อมหรือเปล่า
บาดกลัวพวกข้า
แกต้องหนีเข้าใจหรือเปล่า ฉันจะนับหนึ่งถึงสามแกวิ่งไปถึงตรงนู้นแล้วฉันจะให้สหายสี่คนนี้ล่า แกกลับมา หนึ่ง สองสาม
เริ่มได้
ไปล่ามันมา ไปเอามันมาสักสองคน
โอ้โหอะไรนะ
โอ้โหจัดใหญ่
ลงทุนเชียว ลูกละหมื่น ไม่โดนใครด้วย
น้องชายเขา
คิดว่าเขาจะล่าได้ไหมกี่คนปี
ไม่ได้
ไม่ได้ ขนาดอีกสักพัก
ไม่ได้มันก็คงยังไม่ได้เป็นนักรบของเรา
ผู้หญิงชุดขาวน่ะหายไปกับหิมะแน่นอนนะ
ได้มาหนึ่งใช่ไหม
อืมได้แค่หนึ่ง
ไอ้สองสินะ
โอ้
โอ้
ยอดเยี่ยมไปเลยนี่
โอ้โห
นึกว่าไม่ได้ซะแล้ว
เอาน้ำยา ล้าง
วางไว้วางไว้วางไว้
หมอผีเพ
เราจะเอาไปไหนไหม
เอายากรอกปากซะ
เอายากรอกปากมันซะ
ยาลบความทรงจำออกห่างจากตรงนี้ก่อน
นายชนข้าวะ
เขาโดนอะไร
เขาโดนข้ายิงน่ะข้าคิดว่าเลือดเขาไม่น่า
ช่างมัน
เฮ้ย
เออ
ไอ้หนูแกมาทำอะไรบนนี้
ฮะ
แกมาทำอะไรบนนี้เนี่ย
ค่ะ ข้ามาอยู่ที่นี่
ฉันเห็นแกสลบแถวนี้
ฉันเห็นพวกแกโดนหมาป่าไล่
ขยุ่มหรือเปล่า
คุณเป็นใคร
ฉันต้องถามแกแกน่ะเป็นใคร
แกขึ้นมาได้ไง
แกขึ้นมาทำอะไรบนที่ของฉัน
ค่ะ
พวกแกหนีหมีมาหรือเปล่า
ผมจำไม่ได้ อยู่ๆก็
ข้าปวดหัว
จำอะไรไม่ได้แล้ว
ข้าเห็นพวกท่านโดนหมาป่าไล่มาข้าเลยมาช่วยนะ
เอาล่ะ เอายายเขาดื่มนมจะไม่สบายหน่อย
แกเจ็บอะไรหรือเปล่าให้ฉันช่วยอะไรไหม
กูจะไม่ค่อย
แค่
สุขภาพไม่ดี
เมื่อย เฉยๆนะครับ
รับยานี่ไปทานซะ
พวกคุณเป็นคนช่วยผมไว้กันเหรอครับ
ใช่นะ
เห็นนะว่าแกนอนนาน ฉันเลยปลุกสติแกขึ้นมา
ขอบพระคุณพวกคุณมากนะครับไม่ได้พวกคุณผมคงเป็นอาหารหมาป่าไปแล้ว
ยังถือว่าเป็นโชคดีของแกในวันนี้
พวกคุณช่างเป็น ผู้คนดีเหลือเกิน ข้าสองคนต้องขอโทษ
ได้เลย
ที่มาลุกลานหรือ มาเหยียบในพื้นที่ของท่านด้วยด้วยความที่ พวกข้าสองคนไม่รู้เรื่อง ข้าขออภัยจากทุกท่านได้หรือไม่
ไม่เป็นไร ทุกคนมีข้อผิดพลาดกันได้
และข้าจะไม่กลับมาอีก ข้าสัญญา
ยังไร้เดียงสาอยู่กิโมสบิ เอาน่ะ
ข้าขอขอบคุณพวกท่านอีกครั้งที่ช่วยข้าไว้จากหมาป่าไม่งั้นข้าคงเป็นเหยื่อของมันไปแล้ว
เอาล่ะตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วพวกแกควบม้าไปตามทางเกวียนด้านขวาตรงนั้นตามทางเกวียนไปจะไปเจอฟาร์มนมตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เจอพวกคนขาวแบบเจ้า
ข้าขอขอบคุณพวกท่านมากๆที่ช่วยชีวิตข้าสองคนเอาไว้ งั้นข้าขอตัวก่อนนะ
ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
ทางโน้น